ไม้กวาดของยักษ์อันใหญ่มาก
สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วครับช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับวันนี้พามากินส้มตำ
ใหญ่ไปถึงนู่นเลย ตรงนี้ตักขยะใส่ตักขยะตักพี่เบสได้เลยอ่ะ
กับขนมจีนนะครับ
โอ้พี่เบส พี่เบสครับพี่เบสเจอยักษ์ยัง
อันนี้ก็ เป็น
ไหน
ขนมที่กินกับ
อุ้ยนั่นไง
เนี่ยครับ อืม
ไม่กิฟ
อร่อยมากครับ
เราเจอแล้วยักษ์อยู่ตรงนู้นเราไปดูใกล้ๆกันไหมแต่ว่าต้องค่อยๆไปนะ
วันนี้ก็พามากินส้มตำนะครับ
ไปไป
อันนี้ขนมขนมเส้นนะครับ หรือข้าวปุ้นนะครับ
ยักษ์ไร้ลำอยู่ตรงนี้นี่เอง
กินกับส้มตำอร่อยอร่อยครับ
ได้ยินเสียงกลของยักษ์เลยอ่ะ
อืม
อ๋อนั่นไงชุด
สุดยอดมากครับ
ชุดของยักษ์แขวนอยู่ข้างบน
เราตามกินเองครับ
แล้วก็มีตาผิงไฟด้วย
ตามเองครับ
ตรงนี้เรามาอยู่ใกล้ๆหน้าของยักษ์เลย
วันนี้พาเพื่อนๆมากินส้มตำ
กลัวแล้วเหรอ
นะครับ
โอเคโอเคงั้นเรามาดูสมบัติก่อนเดี๋ยวแม่กิ๊ฟเปิดสมบัติสิ
มาครับเพื่อนๆมา
แม่กิ๊ฟกำลังเปิดสมบัติน้องพิงหยิบ
แซ่บมากครับ
แม่กิ๊ฟกำลังเปิดสมบัตินะครับเป็นยังไง
ตามเองกินเองครับ
เปิดไม่ออก กุญแจล่ะกุญแจอยู่ไหน
นี่ครับ รสชาติอร่อยมากเลยครับ
ไป
แซ่บมาก
ไปเข้าไปข้างในเหรอตรงนี้เป็นที่เป็นกรงขังนะ
นี่ครับ
เป็นกรงขัง
ขนมจีนก็จะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ
ไปเข้าไปไปอาจจะเสียชีวิต โหที่บ้านของยักษ์อะล็อกกุญแจไว้หมดเลยนะดูลิ้นชักอันนี้ก็ล็อกกุญแจไว้ โอ้ น้องไบร์ท น้องไบร์ทชอบเล่นอันนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
มาครับมาครับ
ตาพูดตัง
ลองแทรกนางนัวเลยครับ
อีก
รสจัดจ้านมาก นี่ครับ กินส้มตำจะให้อร่อยต้องกินด้วยมือนะครับนี่ครับ อืมอร่อยมากครับ ต้องบอกว่า รสชาติ รสชาติต้องบอกว่าแซ่บแซ่บมากครับ กินกับ เนี่ยครับ นี่เขาเรียกข้าวปุ้นนะครับขนมจีนนะครับ กินกินเมื่อไรอร่อยเมื่อนั้นครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับ อืม เรากิน
โอ้ยแล้ว
กินส้มตำให้เราต้องกินกินกับมือนะครับมือ นะครับ รสชาติก็จะประมาณนี้นะครับแซ่บ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยนะครับ ดูการกินส้มตำ วันนี้ พาเพื่อนมา กินส้มตำนะครับกับขนมจีนหรือข้าวปุ้นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับนะครับ อร่อยมาก มาครับมาครับกินข้าวปุ้นกับส้มตำ รสอร่อยอร่อย รสแซ่บมากครับกินส้มตำให้อร่อยต้องกินแบบนี้นะครับ อืม
แม่จ๋าเดี๋ยวยายอย่าใช้
ตามด้วยขนมนะครับ
เพราะว่า พ่อหนูเอาไปให้หนูใส่
นี่ครับ อาหาร อาหารของโปรดนะครับอาหารของโปรดของทางภาคอีสาน ไม่ว่าจะภาคไหนก็ลืมไม่ได้ครับนี่ครับ ข้าวปุ้นกินกับ ส้มตำนะครับ ไม่ได้กินมุมมามนะครับแต่ว่าการกินถ้ากินให้อร่อยต้องกินแบบนี้นะครับ ใช้ใช้มือกินนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา จะทำคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ คนติดตามก็ เกือบล้านแล้วนะครับ อร่อยมากครับ เพื่อนๆกินส้มตำให้อร่อยต้องกินแบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอไอ้ส้มตำนะครับนี่อันอันนี้ส้มตำนี้ก็เนี่ยครับข้าวปุ้นนะครับขนมจีนนะครับนี่ก็ แบบเป็นขนม เกี๊ยวกุ้งนะครับกินกับส้มตำก็อร่อยนะครับ นี่ครับ อืม อืมรสชาติ พอดีเลยครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ล้างมือ ไม่แซ่บ
ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ